สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งข่าวล่าสุด บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ด้านเลย เราอยากจะมาทำความเข้าใจเอ่อความซับซ้อนเบื้องหลังความตึงเครียดนี้กันค่ะ ทั้งเรื่องปัจจุบันแล้วก็รากในประวัติศาสตร์ด้วย
ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็เอ่อยังต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ถึงแม้จะมีความพยายามเจรจาหยุดยิงเอ่อโดยมีมาเลเซียเป็นคนกลาง แล้วก็มีสหรัฐกับจีนคอยดูอยู่ แต่ว่าก็ยังมีรายงานการปะทะกันอยู่เรื่อยๆนะครับ การละเมิดข้อตกลงก็ยังเอ่อมีให้เห็นอยู่ครับ
ค่ะ เรื่องที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝ่ายยิงก่อน อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ว่ามีประเด็นไหนที่เป็นเอ่อแก่นหลักๆ ของความขัดแย้งตอนนี้บ้างคะ
ที่สำคัญมากๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องแผนที่นะครับ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้แผนที่คนละฉบับเป็นหลักฐานอ้างอิงกัน ทางไทยเรายึดตามแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น อันนี้เป็นแผนที่ที่ทำขึ้นมาที่หลัง แล้วก็เป็นมาตรฐานสากลหน่อย แต่ว่าทางกัมพูชาเขาก็ยังอ้างอิงแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน ที่ฝรั่งเศสเคยทำไว้สมัยก่อนนู่นเลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แปลว่าแค่เรื่องแผนที่คนละฉบับนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกัน โดยเฉพาะแถวๆปราสาทตาเหมือน ตาเหมือนธม ตาเหมือนโต๊ะตาควายอะไรพวกนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับผม พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ แล้วบางคนก็วิเคราะห์ไปถึงขั้นว่า การคุมพื้นที่ตรงนั้นได้เนี่ยอาจจะเอ่อเกี่ยวโยงไปถึงการลากเส้นเขตแดนทางทะเล ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็จะกระทบผลประโยชน์ในอ่าวไทยแถวๆเกาะกูดได้เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันซับซ้อนกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าเรามองย้อนไปในมุมประวัติศาสตร์ล่ะคะ รากของปัญหามันมันลึกแค่ไหนคะ
คือถ้ามองในเชิงวัฒนธรรมนะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็จะบอกว่า คนแถบนี้วัฒนธรรมแถบนี้มันผสมปนเปกันมานานแล้วล่ะครับ ไอ้เส้นแบ่งเขตแดนแบบรัฐชาติสมัยใหม่เนี่ยมันเพิ่งมามีทีหลัง อย่างตัวปราสาทตาเหมือนธมเอง ก็สร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งซึ่งก็เป็นองค์เดียวกับที่สร้างปราสาทพระวิหารนั่นแหละครับ และที่น่าสนใจคือเขาเจอรอยจารึกเก่าแก่ด้วยนะ เป็นคำสาปแช่งเลย ใครมาทำลายหรือมาขโมยของในปราสาทเนี่ยโดนสาปแช่ง
โห มีคำสาปด้วยเหรอคะ น่าสนใจจังเลยค่ะ แล้วเรื่องที่เอ่อกรมศิลป์ของไทยเคยเข้าไปบูรณะปราสาทกลุ่มนี้ อันนี้มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ ช่วงประมาณปีเอ่อสองห้าสามศูนย์ ถึง สองห้าสี่สาม นะครับ กรมศิลปากรเราเข้าไปบูรณะปราสาทตาเหมือนธม ตาเหมือนโต๊ะ ตาควาย สามหลังเลย ตอนนั้นคือสภาพเสียหายหนักมากจากสงครามกลางเมืองในกัมพูชา แล้วก็มีแต่กับระเบิดเต็มไปหมด ตอนนั้นเราใช้งบประมาณของรัฐบาลไทยเข้าไปทำทั้งหมดเลย ก็เหมือนเป็นความพยายามจะช่วยกันดูแลมรดกในภูมิภาคนี้ แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ เอ่อค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ
ค่ะ แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันที่บอกว่าประวัติศาสตร์เองก็ถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้เหมือนกันนะคะ มีการพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์แห่งความริษยา ที่อาจจะถูกเอ่อใช้ปลูกฝังผ่านเรื่องเล่า หรือในแบบเรียนที่กัมพูชาเพื่อสร้างชาตินิยม หรืออย่างเรื่องตำนานพระโคที่ว่าไทยไปเอามาจากเขมรนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ อย่างเรื่องตำนานพระโคเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญบางท่านที่เขาศึกษาประวัติศาสตร์นอกกระแสหน่อยเขาก็ตั้งคำถามนะ ว่าถ้าพระโคสำคัญขนาดนั้นจริง ๆ ตอนเราเสียกรุงครั้งที่สองทำไมพม่าไม่เอาไปด้วยล่ะ จริงไหมครับ การหยิบเรื่องนี้มาอ้างมันก็เลยอาจจะมีนัยยะทางการเมือง มากกว่าจะเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่เราพิสูจน์ได้ชัดๆนะครับ
อืม พอสถานการณ์มันซับซ้อนทั้งปัจจุบันทั้งอดีตแบบนี้แล้ว แนวทางที่ผู้เชี่ยวชาญเขามองว่าจะช่วยคลี่คลายปัญหาได้นี่มีอะไรบ้างคะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขาก็มองว่า กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเอาเข้าจริงมันขาดเอ่อสภาพบังคับที่มีประสิทธิภาพ ไทยเราก็เลยอาจจะต้องใช้หลาย ๆ วิธีประกอบกัน ทั้งการทูต การเมือง เศรษฐกิจ กฎหมาย หรืออาจจะต้องมีการแสดงท่าทีทางทหารบ้าง เพื่อปกป้องอธิปไตย แต่ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการเจรจาเสมอ หรือที่เขาเรียกกันว่า hit and talk คือพร้อมจะตอบโต้เมื่อถูกรุกราน แต่ก็เปิดช่องทางการพูดคุยไว้ตลอดครับ
ค่ะ เรื่องการสื่อสารก็หูสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่ข้อมูลมันเร็วมาก แล้วก็อาจจะมีพวกข่าวปลอม Fake News หรือ ไอ โอ ที่พยายามจะบิดเบือนข้อมูลกัน
สำคัญมาก ๆ ครับ การสื่อสารที่เร็ว ถูกต้อง แม่นยำ ทั้งจากพื้นที่ไปส่วนกลาง ทั้งในระดับประเทศและก็สื่อสารไปให้ต่างชาติเข้าใจด้วย อันนี้จำเป็นมากครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็โต้ตอบข้อมูลผิด ๆ ได้ทันท่วงที แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากในระยะยาวเลยก็คือ ต้องเร่งรัดเรื่องการปักบันเขตแดนทางบกที่มันยังค้างคาอยู่ให้ชัดเจนไปเลยครับ เพราะหลักเขตแดนเก่าๆมันร้อยกว่าปีแล้ว บางอันน่ะจะหายไปแล้วหรือเคลื่อนไปแล้ว การมีเส้นเขตแดนที่ยอมรับร่วมกันเนี่ยจะช่วยลดปัญหาไปได้เยอะมากครับ
จริงด้วยค่ะ การมีเส้นเขตแดนชัดเจน น่าจะช่วยลดข้อพิพาทได้เยอะเลยในระยะยาว
ครับผม แล้วก็สุดท้ายจริง ๆ ปัจจัยภายในของเราเองนี่แหละครับ ความสามัคคีของคนในชาติ อันนี้เป็นพลังสนับสนุนที่สำคัญที่สุดเลย ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ชายแดน แล้วก็ทำให้รัฐบาลนี้พลังในการดำเนินนโยบายต่างประเทศด้วยครับ
สรุปแล้วนะคะ ความขัดแย้งนี้มันซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ เกิดจากหลายปัจจัยมาก ๆ ทั้งเรื่องเขตแดนปัจจุบัน ผลประโยชน์ต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าที่ถูกเอามาใช้ทางการเมืองอีก
ถูกต้องเลยครับ การจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อประวัติศาสตร์หรือความทรงจำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหว แล้วก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ขนาดนี้ การจะสร้างสันติภาพหรือความเข้าใจที่มันยั่งยืนจริง ๆ ระหว่างสองประเทศเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องข้อตกลงกฎหมายหรือการปักบันเขตแดนแล้ว เราอาจจะต้องหาองค์ประกอบอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามความขัดแย้ง ความหวาดระแวง ที่มันฝังรากลึกนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมร่วมกันได้